กันนะคะทุกคน
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. คุณพ่อก็ขออวยพรให้น้องนาริตะนะครับผมมีสุขภาพที่แข็งแรง ตั้งใจเรียน โตขึ้นมาเป็นเด็กดีของพ่อของแม่ คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่า และของ FC ตลอดไปครับ ขอบคุณค่ะ Happy birthday to you. ขอเค้กนะคะ ระวังผมนะคะ
ขอเสียงปรบมือครั
ปรบมือค่ะ
บ
เก่งมาก ๆ เลย เป็นปีที่ 3 แล้วนะครับผมของน้องนาริตะครับ ขอบคุณครับ
ของขวัญนะคะ ใครที่จะให้ของขวัญน้องนาริตะนะคะ หรือว่าแม่แม่พี่พี่ FC ที่ฝากมาให้นะคะ
ครับ
ก็เอามาให้น้องได้ในช่วงนี้เลยนะคะ
โอ้
ลำเลียงเลยมาเลยนะครับ
ป้าโท
อันนี้ตุ๊กตา
อุ้ยดูสินาริตะ
จากใครนะฮะ
เอานาริตะบอกกล้ามาบอย่านผม
จากพี่จุนเป่าภูไทยครับตุ๊กตาแบร์ค่ะ ว้าว
ต่อไปค่ะ
มายกโต๊ะให้แน่
จากใครคะ อันนี้จากลุงเคนป้าแจ๋วค่ะ ส่วนในลุงเคนป้าแจ๋วเนี่ยจ้า ป้าคนเฮ็ดปีกกันนกมาให้หลานสาวเพิ่น
ไหนล่ะ
ลูกพายได้บ่ล่ะ
เห็นบอโตบังได้ป่ะนี่ FC เห็นเอาใส่ปีกเลยค่ะ
ใส่ได้ไหมลูกใส่ได้ไหม
อ่ะลองใส่ก่อนค่ะน้อง
เอาใส่ปีก FC ดูหน่อยค่ะ
ปีกฉวย อ่ะ อันนั้นของใครคะป้าอ้วนคะ จากใครคะ โอ้ยจากป้าอ้วนก็มา
กับช่อน้อยของใครคะ อ๋อของแม่แอนนี่อเมริกาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแม่นี่อเมริกาค่ะ โอ้โหเก่งมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้จากใครคะคุณพ่อคะ จากใครนะคะ หนู
จากของคุณพ่อ
อ๋อสู้ๆให้คุณพ่อค่ะ น่ารักมาก
เอาโอเคค่ะ กล้องนี้นะคะหนึ่งสอง
นาริตาจ๋าคุณยายเอามาให้ค่ะ
หนึ่งสอง อ่ะยิ้มยิ้มอ่ะหนึ่งสองสามน่ารักมากค่ะ
เจ้าหญิงน้อย นาริตาจ๋า
เอาโต๊ะข้างหน้าออกหน่อยค่ะเอาโต๊ะข้างหน้าออกหน่อยจะได้เข้าแถว
ตัวบังตัวบัง
ขอบคุณคุณยายค่ะขอบคุณป้าหมีค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับ
โอ้โหป้าหมีให้มาลัยน้องนาริตาเลยนาริตาค่ะคุณยายมาค่ะคุณยายต้อมมา กิ่งกอยให้เพื่อนด้วยค่ะโอ้โหน่ารักมากเลย
ขอบคุณน้องกิงกอยครับ
แต่อย่างน้อยมาให้มัว
ไปรับตังค์คุณยายก่อนลูก
คุณยายเอาอะไรมาให้ลูกนะคุณยายเอาอะไรมาให้
ไปขอบคุณยายก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณยายต้อมค่ะ
แม่คิงด้วยค่ะขอบคุณแม่คิงค่ะ
โอ้โห แม่คิงโอ้โหขนาดรักใช่ไหม
ได้เยอะเลย
ว้าวขอบคุณจาก
โอ้โห
พี่น้ำตาล 5,000 บาทขอบคุณค่ะ
สวดสวดให้น้ำตาลค่ะ
เฮีย
ป้าโท หมดหรือยังคะ ยังมาอีกเหลืออีกเยอะเลยโอ้โหมาแล้วพี่แนนมาค่ะน้องนาริตะพี่แนนพี่แนนลูก
พี่แนนนาริตะพี่แนนมาแล้ว
ขอบคุณพี่แน
เต็มคาราเบลมาแล้ว
น ขอบคุณพี่มิ่งค่ะ โอ้โหอ่ะพี่แนนพี่แนนลูกพี่แนนขอบคุณพี่แนนค่ะเอาช่อดอกไม้กับพี่แนนโอ้โห พี่แนนน่ารักมาก สุดยอด
แปลลูกแปลกับพี่กาเกียรติ
พี่เกดพี่เกดขอบคุณพี่เกดค่ะ
จากใครคะ พี่เกดค่ะ
แปลกับลุงปอลูกลุงปอ
ป้าปอ แม่แล้วบอกป้าปอ
นาริตะมาลูกมารับ
ใช่ใช่
อุ้ยตุ๊กตาเดอะแบร์ใหญ่จากป้าเปาค่ะ
ตบมือให้ป้าเปาหน่อยค่ะ
ขอบคุณป้าเปาด้วยนะคะโอ้โห
กอดหุ่มอยู่แล้วเนาะ
คือใหญ่แถวแบบเนี้ย
เอาไว้กับเพื่อนลูกเอาไว้กับเพื่อน
เอามานี่ไหมเอามานี่ไหม โอ้โหขอบคุณป้าเปาตัวใหญ่มาก อ่ะพี่วินเนอร์มาค่ะพี่วินเนอร์สุดหล่อมาค่ะข้างหลัง
พี่วินเนอร์พี่วินเนอร์ขอบคุณช่อดอกไม้มาลัยจากพี่วินเนอร์ถ่ายรูปด้วยค่ะนู่นค่ะกล้องนี้นู่นค่ะ ขอบคุณค่ะ
เยอะเล
บ้านฮักน้ำตาลวินเนอร์ค่ะ
ย
บ้านฮักน้ำตาลวินเนอร์ด้วยนะคะ
บ้านฮักน้ำตาลถ่ายรูปหนึ่งสองสามจิ้มแก้มสวย
เจ๊
บ้านฮักวินเนอร์อีกหนึ่งช่อครับ ขอบคุณบ้านฮักวินเนอร์บ้านฮักน้ำตาลวินเนอร์ขอบพระคุณค่ะ ที่เก็บดอกไม้มาเก็บด้วยนะครับดอกไม้ของบอส
ป้าติ๊กเอาอะไรมาให้คะหนูป้าติ๊กเอาอะไรมาให้เอ่ย
ป้าติ๊กสวยเอาอะไรมาให้ลูก
ขอบคุณที่สวยค่ะ
โอ้โห ติ๊กสุ โน่น
อ่ะมาอีก
พี่ไม้เอา
แก้ว
แล้วมา
อะไรมาให้
กับพี่ไม้เร็วแก้วกับพี่ไม้อีกเร็วลูก
อีกแล้ว นาริตะมาอีกแล้วค่ะ
แก้วอีกเร็วกับพี่ไม้เร็ว
พี่ไมค์มอบดอกไม้ให้น้องนาริตะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ไม้ค่ะ
กล้องอยู่นี่นะคะ ขอบคุณค่ะ
แก้วกับคุณยายแก้วกับคุณยาย
ใครมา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 
จากใครคะ จากนานุชี
จากพี่นุชซี่ค่ะโอ้โห
5,000 บาทค่ะ
สวดๆค่ะ คุณตาคุณตา
จากตาก้านครั
โอ้ยตาการขอบคุณมากค่ะ
บขอบคุณครับ ของพี่เวกัสครับขอบคุณค่ะ อุ้ย คุณจากพี่เพนละละลมลมลม ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่เพลงค่
โอ้โ
ขอบคุณพี่เพลง
ะ
ห
ค่ะ
พี่เพลง HBD ครับมา มีใครอีกไหมอ่ะจากป้าเยาป้าเยาป้าเยา หนึ่งสองสามมองกล้องยิ้มสวยค่ะแชะ เว้ยเว้ยเว้ย
ถ้าอะไร
ค่ะหนึ่งสองสามป้ามาแล้วค่ะหนึ่งสองสาม จักอยู่ใส่กล่อง
โอเค
ว่าจะบอกเฮ็ดกับเฮ็ดหลุดเลย
เอาซอยคุณแม่ไหม
อ่ะเหลืออีกหนึ่งท่านค่ะลูกเหลืออีกหนึ่งท่านมารับก่อนลูก
เอาจากกับคุณยายเพ็ญค่ะ
ขอบคุณจากป้าเพชรนะคะแอดมินเพจ
ค่ะ
มอบพวงมาลัยเงินสดให้ ครบแล้วเนาะครบแล้วใช่ไหมฮะ
ครบแล้วใช่ไหมคะ
ครบแล้วครับผมวันนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยสำหรับช่วงเป่าเค้ก
ค่ะ
ให้นักร้องลงไปแปลงกายได้เลยครับผมเรียบร้อยแล้วขอบพระคุณทุกคำอวยพรขอบพระคุณทุกการติดตามทุกของขวัญทุกชิ้นนะครับผมตัวทุกใบหัวใจทุกดวง
ค่ะ ค่ะ
ทุกกำลังใจแรงเชียร์